เกิดอะไรขึ้น เทรนด์ของคนรุ่นใหม่ในหลายประเทศพัฒนาแล้วทั่วโลก ไม่อยากแข่งขัน อยากอยู่เฉยๆ หรือนอนเน่าตายไปก็ดี เรื่องนี้จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆอย่างไร แล้วไทยเราจะเป็นแบบนั้นหรือไม่ ติดตามได้ใน SummaryReporter ครับ ช่วงเวลาของการเป็นวัยรุ่น ช่วงเวลาของการเป็นเยาวชน เป็นช่วงเวลาที่หลายคนเนี่ยอยากจะทำตามความฝันนะครับ หลายคนมีความฝันเยอะแยะมากมายเลยว่าโตขึ้นอยากจะเป็นแบบนั้น อยากจะเป็นนี้ อยากทำอาชีพนั้น อยากทำอาชีพนี้ แน่นอนนะครับว่ามันต้องแลกมากับการแข่งขัน การแข่งขันที่จะให้ตัวเองไปถึงจุดหมาย การแข่งขันกับคนอื่นๆที่มีความฝันเดียวกัน หรือแม้กระทั่งแข่งขันกับโลกที่กำลังเข้าสู่ยุคของเทคโนโลยีที่มันมา disruption เรา หลายๆประเทศนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วที่เขาผ่านช่วงเวลาของความยากลำบาก ผ่านช่วงเวลาของความพีคมาแล้ว เศรษฐกิจเขาเคยสูงสุดมาแล้วเนี่ยกำลังเจอปัญหาที่คนรุ่นใหม่นั้นกำลังรู้สึกไม่อยากแข่งขันอีกต่อไป ไม่อยากเหนื่อยแล้ว อยากอยู่เฉยๆ อยู่แค่นี้ก็พอ ตรงนี้เนี่ยมันกลายเป็นปัญหาที่หลายๆประเทศค่อนข้างกังวลครับ เพราะว่ามันส่งผลต่อกำลังทรัพยากรของคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาพัฒนาประเทศ ถ้าหากว่าคนกลุ่มนี้ไม่เอาอ่าวอะไรเลยเนี่ยมันจะเกิดปัญหาที่ประเทศนั้นอาจจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว ไปดูที่ประเทศแรกกันดีกว่าครับ อย่างญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยเจอปัญหาคือว่าเด็กคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเริ่มไม่อยากที่จะต่อสู้แข่งขันกันอีกต่อไป แล้วหลายคนเนี่ยเลือกที่จะอยู่ในบ้านของตัวเอง ปิดกั้นตัวเองจากสังคม ไม่สุงสิง ไม่ออกไปโลกภายนอก ไม่ไปเรียน ไม่ทำงาน ไม่ทำอะไรเลยสิ่งนี้มีชื่อเรียกด้วยนะครับว่าเขาเรียกว่าชาวนีทครับ ย่อมาจากคำว่า not in education employment or training ชาวนีทส่วนใหญ่เนี่ยอายุราวๆคือ สิบแปดถึงสามสิบสี่ ปีครับ ซึ่งคนเหล่านี้มักเลือกจะแบบนี้ครับ เก็บตัวอยู่กับบ้าน วันๆเล่นแต่เกม ไม่ทำอะไร ไม่อยากที่จะออกไปทำงาน นั่งๆนอนๆ ไม่อยากที่จะออกไปปฏิสังคมกับใครเลยนะครับผม หรือบางคนเนี่ยเลือกที่จะตัดขาดจากสังคม ซึ่งคนคนนี้จะก้าวไปสู่สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่ไม่เอาสังคมเลย ซึ่งในญี่ปุ่นมีคนแบบนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับผม ปัญหาของคนกลุ่มนี้มันมีทั้งจากการเลี้ยงดูด้วย กับอีกหนึ่งก็คือปัญหาที่เกิดจากสังคมที่เขาเจอนั้นมันทำร้ายเขา อย่างเช่นคุณไปโรงเรียนคุณโดนบูลลี่ คุณโดนกลั่นแกล้ง อยู่ในที่ทำงานคุณไม่มีโอกาสในการเติบโต หรือแม้กระทั่งการแข่งแย่งชิงดีในสังคม ซึ่งเป็นประเทศที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูงอย่างที่เราทราบกันไป ทำให้คนกลุ่มนี้เนี่ยเหนื่อยหน่ายแล้วก็เบื่อหน่าย เพราะว่าสังคมรู้สึกว่าเขากำลังถูกรังแก ก็เลยต้องการที่จะตัดขาดจากสังคมไปเลย ไม่เอาเลยนะครับผม คนในกลุ่มนี้ที่เรียกว่ากลุ่มนี้เนี่ย ทางด้านของหน่วยงานด้านสถิติของญี่ปุ่นเขาบอกแล้วครับว่ามีอยู่ประมาณสัก หกแสนห้าหมื่น คน แต่คนกลุ่มนี้เนี่ยมันจะไปบวกกับคนกลุ่มหนึ่งครับซึ่งเขาเรียกว่าคนกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มคนที่เรียกว่า freeter ซึ่งคนญี่ปุ่นเขาเรียกว่าฟิตะนะครับเป็นคนที่อยู่ในระบบทำงานนี่แหละแต่ทำงานไม่ตรงกับศักยภาพที่ตัวเองมีบางคนเรียนสูงนะเรียนสูงมากเลยแต่ไปทำงานที่มันไม่ได้ใช้ศักยภาพเต็มที่อย่างเช่นไปเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อไปยืนแจกใบปลิวทั้งๆที่แบบอาจจะจบการศึกษาที่สูงมากหรือทำงานอะไรที่แบบว่ามันไม่ตอบสนองกับการลงทุนเรียนของคุณไปอ่ะแล้วกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างใหญ่มีคนรวมๆกันแล้วประมาณล้านคนด้วยซ้ำในประเทศญี่ปุ่นซึ่งพอนำคนที่อยู่ในกลุ่มฟิโต กับกลุ่มที่เรียกว่านี้เนี่ยมารวมกันน่ะมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณแรงงานของประเทศญี่ปุ่นเป็นกลุ่มคนที่ไม่มีศักยภาพในการพัฒนาเศรษฐกิจและพัฒนาประเทศฉะนั้นแล้วเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยทำให้องค์กรของ โอ อี ซี ดี เนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าสิ่งที่จะทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเจอปัญหาก็คือการชะลอตัวของการสร้างเศรษฐกิจในยุคหลังๆเพราะคนที่จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศนั้นเลือกที่จะไม่ทำงานและปัจจุบันเขาว่ากันว่ากลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มฟิโตเนี่ยอาจจะมีถึงสิบล้านคนแต่หลายคนไม่ยอมรับตัวเองนั่นเองครับ จากญี่ปุ่นไปอีกประเทศหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันไม่ไกลกันก็คือเกาหลีใต้ ใครที่ดูหนังพีเรียดหรือว่าซีรีส์ย้อนยุคเนี่ยมักจะได้ยินคำว่าอาณาจักรโชซอนใช่ไหมครับก็จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะเป็นประเทศเกาหลีในปัจจุบันเนาะมันก็เคยเป็นอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งที่เรียกว่าโชซอนนะครับก่อนที่จะถูกแยกออกเป็นสองประเทศอย่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ในยุคที่เกาหลีใต้ยังมีพระจักรพรรดิปัจจุบันเนี่ยคำว่าโชซอนเนี่ยถูกมาเป็นสแลงครับและเติมคำว่า hell hell ที่แปลว่านรกนี่แหละ รวมกันเป็น Hell โชซอนหรือนรกโชซอนนี่คือสิ่งที่คนรุ่นใหม่นิยามประเทศของตัวเองนะครับว่าเป็นเหมือนดั่งนรกเพราะอะไรอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเกาหลีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ แข่งขันสูงมากไม่ว่าจะเป็นทุกๆวงการนะครับอย่างวงการ เคป๊อป ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยการแข่งขันก็ค่อนข้างสูงคนที่จะได้เดบิวต์คนที่จะได้เป็นศิลปินเนี่ยมีเพียงไม่กี่คนจากการที่ถูกคัดมาเดบิวต์เนี่ยเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันคน แล้วในอุตสาหกรรมหรือการทำอาชีพอื่นๆก็เช่นกันนะครับคนเกาหลีเนี่ยตอนนี้เริ่มเผชิญปัญหากับการที่เขาก็ไม่อยากแข่งขันแล้วเพราะว่าการแข่งขันที่มันกดดันกดดันทั้งจากครอบครัวกดดันทั้งจากสังคมกดดันจากกลุ่มเพื่อนกดดันในที่ทำงานคืออย่างนี้ครับ เราว่าเราเรียนหนักกันแล้วใช่ไหมสำหรับเด็กไทยแต่เด็กเกาหลีเนี่ยเรียนหนักถึงขนาดว่า เจ็ดโมงเช้าคุณต้องถึงโรงเรียนแล้วแล้วเริ่มเรียนเรียนไปจนถึงประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยก็จะมีการเรียนเสริมต่อไปจนถึงหกโมงเย็นเสร็จปุ๊บจากหกโมงเย็นกลับบ้านกินข้าวอาบน้ำอาบท่าหนึ่งทุ่มคุณต้องไปเรียนกวดวิชาจนถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนสรุปแล้วเนี่ยแต่แต่ละวันเนี่ยเด็กเกาหลีต้องใช้เวลาในการเรียนทั้งหมดเนี่ยมากถึง สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมงอยู่เรียนแบบนี้อย่างเดียวยังไม่นับเสาร์อาทิตย์นะครับที่จะต้องไป เรียนบัลเล่เรียนดนตรีหรือว่าฝึกทักษะอื่นๆซึ่งทำให้เด็กเกาหลีนั้นแทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวของตัวเองเพื่ออะไรเพื่อที่จะเขาจะได้มีโอกาสมากกว่าคนอื่นครับแล้วครอบครัวหลายๆครอบครัวก็อยากให้เขาเป็นแบบนั้นหากใครเคยดูซีรีส์เรื่อง Sky Castle นะครับผมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นการล้อเลียนสังคมของเกาหลีจริงๆสังคมของคนที่เขาอยากจะให้ลูกเนี่ยเข้าไปอยู่ในมหาวิทยาลัยในกลุ่ม Sky ครับ S เค วาย ก็คือหนึ่งครับคือตัว S ก็คือ Seoul University คือมหาวิทยาลัยโซลนะครับสองคือ K ก็คือ Korean University มหาวิทยาลัยแห่งชาติเกาหลีและ Y นะครับก็คือ Yonsei มหาวิทยาลัยของประเทศเกาหลีที่เป็นอันดับ top tier นะครับสามสถาบันการศึกษาเนี้ยอยู่ในกลุ่มหัว top ranking ที่ทุกคนอยากจะเข้าไปศึกษาและครอบครัวหรือแม้กระทั่งหลายๆคนเนี่ยอยากจะเข้าไปซึ่งแน่นอนมันแข่งขันกันสูงมากๆเลยทีเดียวและสิทธิ์ของการที่จะเข้าได้ไปอยู่สถาบันการศึกษาสามสถาบัน top tier เนี่ยก็คือว่าคุณจะได้มีโอกาสมากกว่าคนอื่นครับพูดง่ายๆถ้าหากว่าคุณเข้าไปอยู่ในกลุ่มสกายได้เนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกไม่ว่าจะเป็นซัมซุงหรืออะไรอย่างเงี้ยเขารอฉกตัวคุณไปทำงานด้วยอยู่แล้วมีโอกาสเจอสังคมดีๆมีโอกาสเจอสังคมในลักษณะที่คุณสามารถต่อยอดชีวิตได้อีกเยอะ กับการถ้าหากว่าคุณไปอยู่ในมหาวิทยาลัยนอก ranking พวกนี้โอกาสมันก็จะน้อยลงไปแต่ไม่เพียงเท่านั้นใช่ว่าคุณเข้าไปอยู่ในกลุ่มสกายแล้วคุณจะได้รับการยอมรับนะคุณจะต้องเป็นนักกิจกรรมคุณต้องมีพอร์ตคุณต้องมีสารพัดอย่างคุณต้องมีจุดเด่นคุณต้องหา ดี เอ็น เอ ความเด่นของตัวคุณเองให้เจอเพราะไม่เช่นนั้นแล้วคุณก็จะเหมือนเหมือนกลุ่มคนทั่วไปแล้วมันก็จะไม่เฉิดฉายแววโดดเด่นออกมาฉะนั้นแล้วเนี่ยการแข่งขันมันเลยค่อนข้างสูงมากและทำให้เด็กเกาหลีหลายคนเนี่ยเลือกนะครับที่จะไม่อยากเรียนต่อในประเทศตัวเองหรือหลายคนเนี่ยเลือกที่จะย้ายประเทศก็มีซึ่งปรากฏการณ์นี้มันเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้ญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยเริ่มเจอสภาวะสมองไหลคนเก่งๆหรือว่าคนรุ่นใหม่น่ะเลือกที่จะไม่อยากอยู่ประเทศตัวเองเลือกที่จะออกไปอยู่ข้างนอกแทนที่มันกดดันน้อยกว่ามีเสรีภาพทางความคิดมากกว่าฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งที่สองประเทศยักษ์ใหญ่ทางด้านเศรษฐกิจในเอเชียกำลังเผชิญอยู่ปิดท้ายกันอีกหนึ่งสักประเทศแล้วกันเนาะก็คือประเทศจีนครับก็พี่ใหญ่พี่เบิ้มนะครับของเอเชียแล้วก็มหาอำนาจอันดับสองของโลกเนี่ย จีนเนี่ยกำลังเผชิญสิ่งที่เรียกว่าเป็นเทรนด์ของคนรุ่นใหม่ที่เขาเรียกว่าป่านลานหรือปล่อยให้เน่าไปหรือว่านอนเฉยๆให้มันเน่าตายไปอะไรแบบนี้เป็นการเปรียบเปรยแล้วกันว่าอยู่เฉยๆไม่อยากทำอะไรก็อยากจะอยู่แค่นี้นะครับซึ่งเขามองว่าชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มีคุณค่าไม่ได้มีความหมายอะไรเลยใช้ชีวิตไปเรื่อยๆให้โชคชะตามันพาไปเหมือนกับเรือที่ปล่อยให้กระแสน้ำมันไหลพาไปไม่ทะเยอทะยานไม่แคร์ความสำเร็จเจอสถานการณ์เลวร้ายก็รับๆมันไปซะยอมรับมันไม่พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้นะครับกำลังเผชิญกับปัญหาหนักอึ้งแล้วก็บั่นทอนจิตใจโดยสภาพสังคมที่มันแข่งขันสูงอ่ะอย่างช่วงนี้ที่เราอัดคลิปกันอยู่เนี่ย ประเทศจีนกำลังมีการสอบเกาเข่าคือเป็นการสอบระดับชาตินะครับเพื่อคัดเลือกเข้าสู่สถาบันการศึกษาของ top rank ในประเทศจีนไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยปักกิ่งมหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้อะไรแบบนี้ซึ่งปีปีหนึ่งนะมีคนเข้าเรียนประมาณสิบล้านคนที่มาแข่งขันกันเพื่อสอบให้ได้และเข้าสู่มหาวิทยาลัยอันดับต้นๆฉะนั้นแล้วมันเลยมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงมากและอีกอย่างก็คือกฎพื้นฐานของการทำงานในประเทศจีนเนี่ยที่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากทำแบบนี้ต่อไปแล้วเขารู้สึกเบื่อเขารู้สึกเหนื่อยก็คือกฎที่เรียกว่าการทำงานแบบเก้า เก้า หกคือทำงานตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มเป็นเวลาหกวันต่อสัปดาห์ซึ่งมันทำให้คนเริ่มไม่อยากจะทำงานแบบนี้เพราะมันทำงานหนักและเหนื่อยมากและมันเจอแรงกดดันสูงมากซึ่งบริษัทในจีนเองเนี่ยกำลังเผชิญปัญหาแบบนี้ว่าคนน่ะเริ่มที่จะไม่อยากทำงานหนักแล้วก็ไม่อยากที่อยู่ในสังคมที่แบบจะต้องไปกดดันหรือว่าถึงขั้นบางที่เนี่ยทำร้ายร่างกายกันก็มีนะครับผมอย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปครับว่า โลกมันเปลี่ยนไปคนเริ่มมีตัวเลือกมากขึ้นในอดีตคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าฉันมีตัวเลือกเท่าไหร่ฉันก็ทำงานด้วยความจำยอมสมยอมไปกลัวโดนไล่ออกกลัวตกงานแต่ทุกวันนี้เด็กมีทางเลือกมากขึ้นนะครับเขาก็ไม่รู้สึกว่าทำไมจำเป็นจะต้องมาทนยกเว้นหลายๆคนที่อาจจะไม่มีทางเลือกแต่หลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะไม่มีทางเลือกด้วยซ้ำนะครับผมเพราะว่าเขารู้สึกว่าชีวิตก็ไม่ได้อยากแข่งขันแล้วชีวิตก็อยากอยู่เฉยๆขอให้พ่อแม่เลี้ยงไปจนตายได้ก็คงจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เศรษฐกิจหลายๆประเทศนั้นกำลังอยู่ในภาวะชะลอตัวและถ้าเกิดว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่เหล่านี้ไม่มีศักยภาพมากเพียงพอในการที่จะผลักดันหรือว่าขับเคลื่อนประเทศหลายๆประเทศอาจจะเจอสภาวะเศรษฐกิจทรุดตัวและชะลอตัวด้วยเช่นเดียวกันแล้วคุณล่ะครับคิดว่าประเทศไทยของเรานั้นกำลังจะเป็นเหมือนสามประเทศที่ผมเล่าไปหรือเปล่าครับนี่คือทั้งหมดของ SummaryReporter ในคลิปคลิปนี้นะครับใครนะครับที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับสามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นได้ทุกๆช่องทางนะครับโดยเฉพาะ YouTube นะครับผมก็อยากจะฝากช่อง Reporter Journey บน YouTube ด้วยนะครับหรือช่องทางอื่นๆ TikTok Facebook แล้วก็เว็บไซต์อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ครบทุกๆช่องทางเพื่อสนับสนุนคอนเทนต์ดีๆจากเราครับวันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ